สวัสดีครับผมก้องชัยไฉนดอนเมืองครับก็ไฟนี้ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากด้วยครับที่ได้มาชกคู่เอกนำรายการครับผมเพราะว่าจะได้มาชกคู่เอกเร็วขนาดนี้ครับผมก็เตรียมตัวมาดีมากครับไฟนี้ครับก็พี่คมเพชรเขาก็มีความแข็งแกร่งมีอาวุธหนักครับผมแต่ว่านวมมันเล็กครับแต่ถ้าโดนผมก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันครับสภาพร่างกายก็ตั้งแต่ชกเสร็จไฟที่แล้วครับก็ พักได้ประมาณ 4-5 วันก็ซ้อมต่อรอรายการเลยครับพอรู้ว่ามีรายการชกกับคมเพชรก็ ซ้อมหนักมากครับผมสภาพเต็มร้อยครับผมไฟนี้ก็ชกกันก็น่าจะดุเดือดมากครับไฟนี้ครับเพราะว่าพี่เขาก็แข็งแรงผมก็มาสู้ครับผมจะจบยังไงผมไม่รับประกันครับแต่ถ้าผมมีโอกาสมีช่องผมก็จะน็อกให้ได้ครับผมครับฝากแฟนมวยเชียร์ ผมครับก้องชัยไฉนดอนเมืองในศึกวันลุมพินี 32 ครับวันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้เปิดช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 ครับเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปแล้วเจอกันครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับวันศุกร์นี้ทางช่อง 7 HD ครับพี่คมเพชรครับก็มาสู้กันครับผม